นี่ก็ได้เนี่ย
หืม
ไปมาแล้วครับ
กิน
จะลอยกับน้องกล้า
เข้าฮอตเลย อ๋อเข้าฮอตมานี่
เอา
เอาจังไดดีวะ เอามานี่ก็ได้เอา
เสียงเสียงเสียง
จับกินนั่น เอา
เรียบร้อย แง่สองเลยครับ
โอ้ เนี่ยสองยี่ใช่
มีเนาะ อ้าวโอ้ยลืมขึ้นของฮอต
อืม
มั่วแล้ว
เอาจังไดดีวะ
กูมั่วละ
บ่เป็นหยังมันก็ออกบ่ได้
เปิดให้ เปิดให้กิน
อืม
กินมานี่ โอ้ยเอา เอา
อืม
แรงเนาะเอา เอา
อืม
เสมอเลยนะ
เอาเอาละครับ
เอาจังใดดี เอาเข้าฮอตกินสอง
กินเสา
ตอนนี้ก็กินสอง
กินเสา
โอ้เอาแพ้เลย
สองแพ้ที่เออ
ฮะเหลือสามสี่เลยเนาะ
เออ
โอ้ สีแพ้แล้วจ้ะไปจ้ะบุกินสอง
หืม
เขากินสองได้แล้วบ้านะ เอาจับกินเลยกินมันไม่ไหว บ่ได้วะ
ได้เปรียบแล้วหมาก
เอา
หืม
เล่นตัวไหนวะ
ไหน
เอา
หืม
แพ้คือเก่านะ
แกคือเก่าเนาะ
เออ
เอา แกคือเก่าวะ เอา เอา
เอ
โอ้
้
ย
ย หนึ่งศูนย์ครับ นำแล้ว อืม
กัดแล้ว
ชนะเฉยป่ะเนี่ย
เอา
ชนะเสียแล้ว เอาไป ไปเนี่ย
อ้าว
ต่อต่อเลยเออบันนี้ทักขาบันนี้ผมบอกแล้วบันนี้
อยู่เว้ย
ลุงบอกกล้าไปเลยยุดถอยหลังมาขึ้นเนี่ย
นี่ ไปกินฟรีเลยบัน
หืม
จะกินฟรีเลย
แม่นบ่
เออ
เขา
กินฟรีป่าวะ เอาเนี่ยมากินฟรีเนาะ
หืม
กินฟรีคืน
เดี๋ยว กลับมานี่กินฟรีกันแล้วอืม
อ่า
เอากิน ไป
ทางไปหน้าป่ะนะ กักมันไว้
ขึ้น
อื
อื
ม
ม
เออ
อืม
เอาจังได้ดีจังได้สิได้เปรียบ น่าจะมาแบบนี้นะ
หืม
ยองมันเลย
ยอมมา
ยองมัน
เอามาเลย
ขึ้นไปเลยวะ
หืม คือบ่หยองโลดวะ
ตักไปหน้าเลย
บ้าอืม
โอ้หมากได้เปรียบเลย
ยังไงบ้า มานี่
ยองตัวไหนยองได้นะ
เอ่อ
เนี่ย เข้าท่าแล้วบ้านี่เอา
คือชีวาเขาท่า ยิงก่อนแล้วนี่
ไป วิตายนั่นแล้ว
ไปกักมาโลดหมากนั่น
ไปบ่ได้แล้วนะ
หนักไปหน้าเฮาเลยเลย
อืม
นี่
<laughs> ตายแล้วก้าเอ้ยจะไปเชียร์นี่
เออเอาเลยไหมเอาเลยไหมมาเดี๋ยว
ไปเชียร์ กูไปตรงนี้มึงก็จบละ
อืม
เออ
เอา เข้าฮอตแล้วบ้านเนี่ย เด็กเข้าฮอตเจ้าจะว่าได้สะ
อืม
เอาไหม
เอา
เอา
เอานี่นี่
จะมาแล่นไปจังซั่นเนาะอะนะ
โอ้ยเอา
เอานี่
โอ้ย
เอาขึ้นไปเลยโอ้ยแหงไปมั่วเลย
เฮ้ยจับกินนี่
แลกแลกจังหน่อยบ่เข้าบ่ได้
หืม มันแรกมันกินตัวนี้แหละ
แลก
เอาต้องตันก่อน
บ่ตานแลกแลก
เอาแรกตรงนี้มันก็กินตัวพี่ก่อน
แลกตัวผี ชูดไปหั่น
ตัวไหนบาทนี่
ชูดบ่หมากกลางอะจงมันไปสั่ง
มันขีตัดไว้อีกแล้ว
นี่ <laughs> หมากนี่
โอ
คือ้เก้าแล้ว
ยใจเย็นวะ
มันบ่ได้คือแล้ว
มันลูกมันก็ยังน้อยโพดเนาะกะ
เอาดู
ไปโลด
เอาเด้อ
โอ้ย
เอา
มันสิข้ามตาบ่ได้มันหยังเออ
โอ้ยนี่สองอันนี้มันก็มาเข้ากันเลยทีนี้
โอ้ยเข้าฮอตนี่
หืมนี่
เอา
จับกินบ่เนี่ย
อืม
หวาย
เออเปิดกันเด้อ
<laughs> ได้กินเสือเด้อ
เอานี่เอา
เลย
เออไม่ยังบาดนี้บ่กล้าเฮ็ดจังซั่นบาดนี้
นี่นี่นี่มาแล้วไปนี่
เออ
มานี่ปึ๊บ เข้าฮอต
ตายไหน กูกิน
คือบ่เข้าตานั่นเนาะโอ้
เอา
อืม เล่นเลยบ่วะ
ให้กินช่องที่นี่
ขึ้นมุมไว้มานั่นนะเดี๋ยวมัน
เอ อ ไป
มันขังมันขังมันเองแหละฮะฮอตมันนะ
ไป
เป็นฮอตนี่
บ่ได้ขังแล้ว
มันขังมันเองโอ้ปากกา
บ่ได้ขังแล้ว
<laughs> ขังตัวเอง
บ่ได้ขังบ่ได้ขัง
เออเอาดิ
ไปปากกาย
ไปหนึ่ง
ขังเองขังตัวเองแล้วมางหนึ่งไง ขังฮอตเองนะ
เอาให้จับกินเลย
กินดีแล้วนี่
ให้เลือกกินบาทเนี่ย เอาให้ให้เจ้าเลือกกินบาทเอาจะสิกินตัวใด
หืมกินตัวนี้แล้วก่อน
เออ
กินฮอตเจ้ากระต่าย
ใส่มวยแมนฮอตเฮาตัวนี้ เอากินตัวนี้แล้วก่อน
กินได้ไหม
กินใส่ก็กินโลด
นี่ฮอตเฮาเนี่ย
นี่เอา
เดี๋ยวจ้ะเอากินเนี่ย
ตายเก่าแน่
กินมากินมา
แน่นอน
เออ
นี่นี่
ฮอตมันก็ตายเก่า
เอา
นี่
เอายังสองมากเลย
เออ
เอานี่ นี่
เขาให้จับก็ไปจับบอกให้ ชูดแบบนี้คันซั่นก็ได้กินฮอตมันคืนเลยเด้
เอ อ
หนึ่งหนึ่งอ้าว
เอาเนี่ย
สูดไปมุมมาได้กินฮอตมันคืนเห็นบ่
ไป ไป นี่เอามวยนี่เอาไป พวกมวยเก่าอยู่แล้วนี่ เอา บ่ได้เปรียบเอามวย
อืม ชีวิตแบบนี้
เล่นก่อนแล้วบอกว่า เอาเล่นด้วยนะ อ้าว เล่นนั่น กินมาจับกิน ไป
อื
มากินสองมา
ม
เล่นอย่างพวกเขาอะ เอา
เสียแล้วกะ
อืม
แง่สองที่
โอ้ยโดนสองเนาะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเขาฮอตโอ้ยโดนสองอีก
โอ้ ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
เออไปยังกันเลย ชนะ ชนะชนะ ชนะเออชนะแล้ว ว้า